เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหม โอเคป่ะ นี่นะครับ
อุโมงค์มหาราช
ลงมาอุโมงค์มหาราชนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเรา ไปพร้อมๆกัน โอ้โหนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> โอ้ย I think I will go นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วอ่าทักทายเพื่อนๆหน่อย
ไป
วันนี้วันนี้เราจะเดินทางเข้าเมืองนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ไอ ที่ไหนนะที่เราจะไปนะป๋า
ท่าเตียน
อ่าแถวแถววัดพระแก้วอ่ะเออเราได้ข่าวมาว่าเขามีอุโมงค์อุโมงค์นะสร้างเสร็จแล้วหรือยังไงไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆไปเที่ยวไปดูกันเลยครับไปไปพร้อมกันเลย
อย่างเนี้ย
ฮะ หลับแล้ว ไม่ไปไหนเลย รถติดด้วย เออ
Two thousand years later.
เอามาแล้วครับเพื่อนๆก็กว่าที่เราจะหาที่จอด
ออกนี่ได้
รถได้นะ เราก็มาจอดรถที่ที่ไหนนะ
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุนะก็ จอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินไปดูกันว่า ในเมืองวันนี้ เนาะ ข้างวัดพระแก้วก็ดีท่าช้าง ท่าวังหลังอะไรก็ดีเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนอ่ะไปกันเลยจ้าไป
ออกนี่เหรอ ที่เข้าไปในวัด
เข้าไปทำไมอ่ะ เอาแล้วครับเพื่อนๆหลังจากเดินออกมาจากลานจอดรถนะครับเราก็วาร์ปมาที่ท่ามหาราชก่อนเลยที่แรกวันที่เรามาเนี่ยก็เป็นวันธรรมดานะครับ ก็คนอาจจะเงียบๆนะหรือว่าเราอาจจะมาเช้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็ บรรยากาศดีนะผมว่าใช้ได้เลยเนี่ยเนาะใครจะมาเดินเล่นชิลๆจิบกาแฟหาอะไรทานแต่ผมคิดว่า น่าจะคึกครื้นกันช่วงเย็นๆนะเพราะดูจากบรรยากาศห้างร้านแล้วเนี่ย นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับใครอยากมาตอนไหนก็เชิญเลยนะครับรู้สึกว่ามันครึ้มๆนะไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้อ่ะก็ไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยครับไปครับ ตรงนี้เป็นชั้นสองนะครับก็สามารถเดินเชื่อมกันได้นะ มีร้านหลายๆร้านเลยนะครับก็เขาน่าจะเปิดกันสายๆนิดนึง นะครับ วิวดีมากเลยเพื่อนๆรู้สึกวันนี้แดดไม่มีนะแต่ว่า เหมือนฝนจะตกนะครับไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านู่นฝั่งทางนู้นก็วังหลังศิริราชนะจ๊ะไป หลังจากออกจากท่ามหาราชนะครับก็เดินมุ่งตรงขึ้นมาเลยนะครับฝั่งทางขวาเนี่ยก็เหมือนกับเขาก็เปลี่ยนแปลงนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรนะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีร้านขายยาพวกสมุนไพรอะไรต่างๆยังมีอยู่นะครับไปกันต่อครับ เอาละครับเราก็เดินมาถึงแยกแล้วนะเพื่อนๆนะตรงนี้อ่าซ้ายมือก็ศิลปากรนะจ๊ะ หน้าเราตรงนู้นนะครับก็วัดพระแก้วนั่นเองนะครับ ส่วนขวามือเนอะที่เห็นเนี่ยก็ตึกนั้นนะก็เป็นราชนาวีสโมสรแล้วก็เป็นทางลงเรือท่ามหาราชนี่ก็โกลเด้นเพจอ่ะท่ามหาราชเนี่ยเขาข้ามไป วัดระฆังอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกมุมนึงนี่มุมนี้ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมีบันไดเลื่อนด้วยเป็นไง อย่างงงอ่ะแล้วฝนตกเนี่ยมันจะเปียกไหมเนี่ยฮะอ่ะไม่เป็นไร ก็ไปกันต่อครับไปกันต่อไปครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงทางลอดแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆนะ เอ้ย เออ มันลงมา เฮ้ย มันมีแอร์ด้วยเพื่อนๆ เขาเปิดแอร์ด้วยนะ เอ้ย ไม่น่าเชื่อนะ เออ ดูดิ เขาโห ทำได้ดีนะ ไอ้นี่หินอ่อนหรือแกรนิตหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ อ่า มีแผนผังด้วยนะครับ อ่า เอ่อ พอผมเดินเลี้ยวไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ แกปวดเยี่ยวนั่นเอง อ่า ข้างล่างมีห้องน้ำนะเพื่อนๆนะ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูครับ ตรงนี้แผนผังนะเพื่อนๆนะ นี่นะ คุณจะมีอะไรบ้างเนี่ย มีให้น้ำให้ดื่ม มีห้องน้ำ ห้องร้านอาหาร โห เนี่ยเขาบอกหมดเลยนะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ในอนาคตเนี่ย ถ้าเขาเปิดเต็มร้อยเนี่ย นะ เพื่อนๆมาเนี่ย ก็ต้องมาดูนะ เห็นไหม มีจุดเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ อ่า เดินเข้ามาข้างในนะครับ เพื่อนๆก็เขาก็จัดเป็นในเรื่องของนิทรรศการนะ เป็นรูปภาพแบบว่าสมัยก่อนน่ะ เออ ตรงนี้เป็นแบบไหน ตรงนั้นเป็นแบบไหนนะเพื่อนๆนะ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ใครยังไม่มาก็รีบมาดูนะครับเพื่อนๆนะเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับที่กำลังเดินมาเนี่ยก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไว้ตอนแรกก็คือท่าที่ข้ามเรือไปวัดระฆังได้เท่านั้นนะจ๊ะอ่าผมก็เห็นว่ามันชื่อท่าช้างนะแต่บางคนเรียกท่ามหาราชผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเขาทำใหม่แบบอย่างใหญ่อะเปลี่ยนไปหมดเลยจำไม่ได้เลยนะครับนะอ่าก็มีท่าเรือนะครับตรงนี้แล้วก็ข้างหน้าตรงนู้นนะครับที่จะข้ามไปอ่าวัดระฆังนะจ๊ะทำเปลี่ยนใหม่ใหญ่โตดีครับแต่ว่านักท่องเที่ยวยังไม่มานะจ๊ะเป็นไงวันนี้เหนื่อยไหมโอเคป่ะไปได้ไหม
ได้
อันนี้เราอยู่ที่ที่ไหนนะอยู่ร้านไหน
หนังสือใหญ่
โอเคเหนื่อยไหมวันนี้
วังหลัง
<laughs> ไหวไหม
เออน้ำอ่ะอิ่มเลยอิ่มข้าว เมื่อวานเจอแกง เจอแกงกันนก ไม่ได้กินข้าวมาสามวัน
Two thousand years later.
หลังจากกินข้าวเสร็จฝนก็ตกนะครับยังหนักจนตอนนี้เรารอให้ฝนมันซาแล้วนะเราก็จะ ข้ามเรือกลับแล้ว เราก็มาถึงแล้วครับอย่างปลอดภัยนะฮะเฉอะแฉะเปียกปอนไปหมดไปไปกันต่อครับผม เอาละครับเพื่อนๆมาตอนนี้เราก็ เดินกลับมาที่รถแล้วนะวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้เหนื่อยมากครับฝนตกมากเลย
เออ
I think I will go.
สุดยอดเลยนะวันนี้ที่เรามานะโห ฝนตกหนัก
กระหน่ำจ้ะ
เดินอย่างไกล
อืม
นะแต่ก็ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ได้ได้ผล ได้ผล
ในอ่า ในเมืองตอนนี้ก็
ในเมือง
เขากำลังพัฒนา
แหล่งท่องเที่ยวกำลังพัฒนา
ใช่
ให้สะดวกสบายขึ้น
มีอีกเฟสหนึ่งนะคิดว่า
ยังยัง
ยังไม่เสร็จก็คงเร็วๆนี้ ก็เอาเป็นว่าใครว่างก็ลองมาดูเสร็จก่อนก็
อืม
เขาเรียกอะไรเสร็จก่อนก็ดีไปแต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเนาะ
อืม ยังยัง ต้องมี
อ่า ก็
ไม่ช้านี่มีแน่นอน
ใช่รวมๆนะวันนี้ก็รอบ รอบรัตนโกสินทร์เบาๆรอบวัดพระแก้วท่าวังหลัง นะก็ใคร
เดี๋ยวเท่าไหร่หมดแล้วมั้ง
ชมคลิปจนจบก็ ขอขอบคุณด้วยนะอาจจะ งงๆเออๆหน่อยเพราะเปียกฝนกันหมดเลยโอเค เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย